เห็นแต่ใน YouTube
ครับ
ไม่ทำแขนร่วงอีกนะ
จบหรือยังลูกสาวเรียนจบหรือยัง
เพิ่งปีหนึ่งค่ะหลานสาว
โอ้ โอ้หลานสาวเพิ่งเข้าปีหนึ่ง
จ้า ปีหนึ่ง
ไม่รู้ว่าวันไหนลูกสาวก็ว่าจะไปสอบที่กรุงเทพ ลูกสาวตาก็จบตั้งนานแล้ว
อ๋อ ไปต่ออะไรคะ
จบป.ตรีนั่นแหละ
โอ้เงินทองดกมากเลย
หลังจากทอดกฐินแล้วก็จะได้ไปน้ำท่วมอีก
ไปที่ไหนต่อคะ
โอ้ รอบหน้าคงจะไปยโสมั้งไปอะไรที่น้ำท่วมที่ไหนมันท่วมเยอะก็จะไปที่นั่นแหละ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอให้
โชคดีนะคะ
ชีวิตของคุณหนูจงสมหวังนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวและชีวิตของหนูนะครับครับขอให้เจริญเจริญทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ชื่นใจแล้วได้มาถึงที่แล้ว
ครับครับ
แล้วถ่าย คนนี้ด้วยกัน ถ่ายไปป้าย โอ้ตลอดอ่ะ นี่ถ่ายไปให้ติดหน้าองค์ปู่ด้วย
ไปถ่ายได้เลยลานพระพรหม ไปถ่ายได้นะ
ต่อให้หมดนะ ไอ้ผู้ใหญ่อย่าเพิ่งมาถ่ายผมกำลังเครียดอยู่
ไม่ได้ถ่ายพ่อใหญ่ล็อกไว้